ไม่ละเลยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเมืองหลัก
นอกจากโชว์สุดพิเศษในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์แล้วเนี่ย ยังมีการประกวด
สมัครทางช่องห้านะคะ ก็น่าจะมี feedback กลับมาที่ดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ และท่านสุดท้ายอะไรบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเราน่ะต้องการมากเลยก็คือ คนที่มีความสามารถมีบุคลิกภาพที่ดี เป็นผู้หญิงสวย สวยไม่ต้องมากก็ได้ แต่ขอให้ความสามารถเยอะๆ
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ในปีนี้นะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ ห้ามพลาดค่ะ เพราะขอบอกว่างานนี้พิเศษจริง ๆนะคะ และสุดท้าย ขอเรียน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านของเราในวันนี้ค่ะ And now it's and I'll see you again very soon. Thank you and have a good night. ขอขอบคุณแขก